สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขออนุญาตแบบสบายๆกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นพิเศษที่หายากสุดๆนะครับ คันนี้เป็นรถของพี่กำนันโอนะครับที่จะส่งมอบกันในวันอังคารนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะส่งมอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูกันว่ารถของพี่กำนันโอคันนี้ตกแต่งอุปกรณ์ใดพิเศษที่พี่โอได้เลือกตกแต่งเองบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียด และชุดแต่งของตัวรถในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้กันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ เปิดตัวมาด้วยกันจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ และคันสีดำที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ เกียร์ หก สปีดครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ในรุ่นของคันที่จอดอยู่ข้างผมคันนี้นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ก็จะมีในส่วนของระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ และในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ จะมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีส้ม และสีดำคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองครับ และในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Sport นะครับ สามารถเพิ่มเติมแพ็กเกจการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูงได้นะครับ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับ เกียร์อัตโนมัติจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้รับในส่วนของแพ็กเกจเพิ่มเติมในการอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านหน้าด้านท้ายนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบ ความปลอดภัยต่างๆที่มีมาให้นะครับ ในส่วนของตัวแพ็กเกจนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชมว่าพี่กำนันโอเลือกตกแต่งอุปกรณ์ใดเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าครับ ในส่วนของด้านหน้าครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport ครับ มีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี C-Cam นั่นเองครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับ และในส่วนของระบบส่องแสงสว่างนะครับ ในรุ่นของ Next Gen Sport ครับ จะเป็นระบบส่องแสงสว่างแบบ แอล อี ดี นั่นเองครับ คันนี้นะครับผมเพิ่มเติมให้นะครับ เป็น ครอบไฟหน้านะครับสีดำด้านแบบนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าตัวรถนะครับทำให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับและในการติดครอบไฟหน้านะครับจะสังเกตว่าจะไม่มีการไปบังเส้นของ แอล อี ดี นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของแสงสว่างนะครับก็ยังคงความสว่างได้ดีเช่นเคยครับผมโอเคครับต่อกันมาครับที่กระจังด้านหน้าครับในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับเดิมจะเป็นกระจังหน้านะครับสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นกลางที่เป็นสีกาไฟนั่นเองนะครับแล้วก็มีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางหน้ากระจังครับคันนี้พี่กำนันโอเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor ครับมีอักษรคำว่า FORD นะครับอยู่ที่ตรงกลางหน้ากระจังแบบนี้ครับพี่กำนันโอเลือกเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ช่องนะครับอยู่ที่อยู่บนหน้ากระจังนะครับคันนี้พี่โอเลือกเป็นสีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทำให้กระจังหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโอเคครับต่อกันมาที่ชายกันชนด้านล่างครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นชุดแต่งของสำนัก WILD นะครับจะเป็นชุดแต่ง WILD นั่นเองนะครับในส่วนของชุดแต่ง WILD ครับจะมาด้วยกันทั้งหมด สอง ส่วนนะครับก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตชายกันชนด้านหน้านะครับคันนี้ที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าพี่กำนันโอสั่งทำสีพิเศษนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับทำให้ด้านหน้าของเรานะครับดูโหดดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกครับมีมาให้ครับก็ยังคงไว้ที่ตำแหน่งเดิมครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับและในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับในส่วนของไฟตัดหมอกครับเมื่อเราหักพวงมาลัยไปด้านขวานะครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดแล้วเวลาเราหักไปด้านซ้ายครับก็จะติดนะครับแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่นะครับลูกค้าบางท่านนะครับตกใจนะครับว่าทำไมไฟตัดหมอกติดข้างเดียวนะครับอันนี้เป็นระบบที่ทาง Next-Gen Ford Ranger มีมาให้ด้วยนะครับ โอเคครับด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันต่อกับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport คันนี้กันต่อเลยครับ โอเคครับในส่วนของด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่ด้านบนฝากระโปรงก่อนนะครับในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger ครับมีการปรับเปลี่ยน ดีไซน์ฝากระโปรงแบบใหม่นะครับจะสังเกตว่ามีเส้นสายนะครับมีความมีมิติมากยิ่งขึ้นครับและตำแหน่งของที่ฉีดน้ำฝนนะครับถูกย้ายตำแหน่งไปอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงแบบนี้นะครับช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและต่อมาครับในส่วนของด้านข้างครับจะสังเกตว่า Next-Gen Ford Ranger นะครับมีความทัชมีความกว้างมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่า Next-Gen Ford Ranger ของเรามีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลนั่นเองครับจะทำให้บอดี้ของเราดูกว้างขึ้นครับและที่สำคัญนะครับห้องโดยสารของเรากว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Sport นะครับจะมีการดีไซน์ออกแบบด้านข้างใหม่นะครับจะสังเกตว่ามีเส้นมีสายนะครับมีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าเป็นชุดแต่งของสำนัก WILD นะครับก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีคำว่า WILD อยู่ที่ตรงกลางคิ้วล้อแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าคิ้วล้ออันนี้นะครับมิติของตัวรถนะครับเมื่อเราวัดจากซ้ายไปขวาแล้วนะครับจะให้มิติความกว้างเท่ากับตัว Raptor นั่นเองครับผม โอเคครับ ต่อลงมาที่ด้านล่างครับ ในส่วนของด้านล่างครับ ซึ่งเดิม Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak ครับ จะให้มาเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นั่นเองครับ รัดด้วยยาง Goodyear นะครับ คันนี้นะครับ พี่กำนันโอเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับ ให้ Offset อยู่ที่ลบยี่สิบสี่ นั่นเองครับ คันนี้พี่โอบอกว่าอยากได้ยางที่ดอกยางดูโหดๆนะครับ แล้วก็วิ่งลุยได้นะครับ คันนี้เลยเลือกเป็นยางของ a s l a นะครับ เป็นยาง เอ็ม ที นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางไทยนะครับ มีรับประกันให้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญเสียงไม่ดังครับผมสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะครับ แต่ว่าในส่วนของยาง เอ็ม ที นะครับ ก็จะเหมาะในทางขรุขระมากกว่านะครับผม โอเคครับ เรามาต่อกันในในส่วนของช่วงล่างครับ ในส่วนของช่วงล่างครับ Next Gen Ranger Sport นะครับ จะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดัมเบรกคู่หลังครับผม และก็ในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับ ที่เหมือนกับ Wildtrak นั่นก็คือจะได้ในส่วนของ ระบบโช้คอัพนะครับที่เป็นโช้คอัพแบบ monotube นั่นเองครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของโช้คอัพ monotube นั้นนะครับจะเป็นการผสมระหว่างน้ำมันกับแก๊สนะครับซึ่งจะซับแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นครับทำให้รู้สึกนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับแล้วก็คันนี้นะครับได้จัดทรงนะครับยกหน้า สอง หลัง สอง ให้ด้วยละกันนะครับในส่วนของอุปกรณ์การยกนะครับเราไม่ได้มีการเจาะตัวรถหรือว่าเจาะตัวถังรถใดๆนะครับเป็นการใส่ก้อนรองเข้าไปที่หัวโช้คนะครับโอเคครับต่อกันขึ้นมาครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างนี้นะครับในรุ่นของ Next Gen Sport ครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้คำว่า Turbo อยู่ที่ตรงกลางช่องระบายลมแก้มข้างนะครับตัดด้วย ขอบที่เป็นสีอ่า border gray แบบนี้ด้วยละกันนะครับต่อกันขึ้นมาเลยครับในรุ่นของ Next Gen Sport ครับจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะครับที่ที่เป็นกระจกมองข้างที่ปรับและพับไฟฟ้านั่นเองครับและยังสามารถตั้งปรับแบบอัตโนมัติเมื่อเราปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถด้วยนั่นเองครับและที่ Ford ยังคงมีให้มาครับนั่นก็คือไฟเลี้ยวที่อยู่บริเวณมุมกระจกมองข้างครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรด้วยครับโอเคเราต่อกันมาเลยครับ ในรุ่นของ Next-Gen Sport นะครับจะมาพร้อมกับ Smart Keyless นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าผู้ใช้งานจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะเปิดปิดและล็อกประตูนะครับผมสามารถเอามือสอดเข้าไปที่บริเวณมือเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับก็สามารถเปิดรถได้เลยเมื่อกุญแจเราพกอยู่ที่ติดตัวนะครับไม่ต้องเอากุญแจมาปลดกดปุ่มล็อกนั่นเองนะครับโอเคครับคันนี้เพิ่มเติมให้นะครับเป็นเบ้ารองมือเปิดครับป้องกันรอยขีดข่วนครับคันนี้เลือกทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับต่อกันขึ้นมาครับกันสาดข้างครับติดให้ครับคันนี้นะครับพี่กำนันโอเลือกฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มจะอยู่ที่บานหน้า หกสิบ และรอบคัน แปดสิบ ด้วยนั่นเองครับผมโอเคครับต่อกันมาเลยครับคันนี้พี่โอเลือกสติกเกอร์นะครับออกแบบเองนะครับสติกเกอร์จะเป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะครับมีคำว่า Ranger อยู่ที่ฝาประตูแบบนี้ด้วยนะครับเราถัดลงมากันที่บันไดข้างกันหน่อยแล้วกันนะครับในส่วนของบันไดข้างนะครับ Next Gen Sport ของเราจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งร้อยกิโลด้วยนั่นเองครับโอเคเราถัดกันมากันต่อเลยครับผมในส่วนของด้านท้ายครับ ในส่วนของด้านท้ายอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า Next Gen Sport ของเรานะครับจะมีช่วงล่างที่มีความใกล้เคียงกับเจ้า Wildtrak นั่นเองนะครับระบบโช้คจะเป็นระบบโช้คแบบ monotube นั่นเองครับและในรุ่นของ Next Gen นะครับจะมีการย้ายตำแหน่งนะครับของโช้คอัพนะครับออกมาอยู่นอกแคสซีนะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญนะครับในรุ่นของ Next Gen จะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับกับกับฐานล้อที่กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคครับในรุ่นของ Next Gen Sport ครับก็จะมาพร้อมกับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะแบบนี้นะครับจะทำให้ผู้ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะไปหยิบสัมภาระที่อยู่ท้ายกระบะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับคันนี้ด้านท้ายสติ๊กเกอร์พี่โอเลือกคำว่า Ranger นะครับมาพร้อมกับลายเล็บเสือแบบนี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆครับโอเคครับเรามาต่อกันที่ด้านท้ายครับในรุ่นของ Next Gen Sport ครับจะให้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองครับเราต่อกันมาที่ฝาท้ายนะครับในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับจะมีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่ครับจะสังเกตว่าฝาท้ายมีความมีมิติมากยิ่งขึ้นครับจะสังเกตว่ามี curve นะครับมีเส้นสันนะครับมีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับ Next Gen Ranger นะครับจะได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Mega นั่นเองครับและมีการปั๊มคำว่า Ranger ครับลงไปที่ฝาท้ายแบบนี้นะครับทำให้ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับจะมาพร้อมกับโลโก้ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเองครับตำแหน่งของไฟเบรกครับดวงที่สามครับถูกย้ายตำแหน่งลงมาที่มือเปิดฝาท้ายแบบนี้ครับจะช่วยให้รถคันที่ตามหลังเรามานะครับที่เป็นรถขนาดเล็กนะครับเห็น รถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราเบรกรถนั่นเองครับและในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับที่ต่างจากรุ่น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับนั่นก็คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองครับในรุ่นของ Next Gen Sport ครับจะมีฝาท้ายแบบผ่อนแรงมาให้แบบนี้ด้วยนะครับผม จะทำให้ผู้ใช้งานนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในขณะที่เปิดฝาท้ายนะครับและในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับจะสังเกตว่า ซุ้มล้อด้านในนะครับจะมีความเล็กลงนะครับนั่นหมายความว่าพื้นที่ที่อยู่ในท้ายกระบะนะครับจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทขนาดมาตรฐานนะครับยกขึ้นลดลงได้นะครับไม่ต้องยกลงจาก พาเลทเลยนะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ขนส่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและในรุ่นของ Next Gen Sport ครับจะมาพร้อมกับไม้บรรทัดแบบนี้ครับสำหรับช่างไม้นะครับสายช่างนะครับสามารถทำงานได้ที่ฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบแคมป์แบบนี้ด้วยนะครับยึดติดอุปกรณ์ในการทำงานครับแล้วเรามาพูดถึงอันนี้กันหน่อยนะครับที่ในรุ่นของ Next Gen มีมาให้ทุกรุ่นเลยนั่นก็คือฝาครอบกระบะท้ายนะครับในส่วนของฝาครอบกระบะท้ายนี้นะครับประโยชน์ของมันก็คือป้องกันรอยขีดข่วนนะครับระหว่างเวลาที่เรายกของขึ้นท้ายกระบะนะครับที่จะมาโดนตัวกับตัวถังรถนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับช่อง service นะครับทั้งหมดหกช่องนะครับแบ่งเป็นฝั่งละสามช่องนั่นเองในส่วนของช่อง service นี้นะครับจะช่วย เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่เราจะติดอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น sport bar หรือว่า roll bar ต่างๆนะครับเราจะไม่ต้องมีการเจาะตัวรถนะครับเมื่อเราแกะแผ่นพลาสติกนี้ขึ้นมานะครับจะมีรูมาให้แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่า นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้จริง ๆด้วยนะครับในส่วนของฝาครอบท้ายกระบะแบบนี้ด้วยนะครับโอเคครับ เรารับชมดีไซน์ด้านหน้าตัวรถด้านข้างตัวรถและดีไซน์ด้านท้ายตัวรถกันไปแล้วกับ Next-Gen Ford Ranger Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับที่พี่โอเป็นคนเลือกชุดแต่งเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมดีไซน์ภายในว่า Next Gen Sport นะครับจะมีดีไซน์ภายในที่ต้องบอกว่าว้าวขนาดไหน แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Sport มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมเลยครับ โอเคครับ เรามารับชมดีไซน์ด้านในตัวรถ และก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้กันต่อเลยครับ ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport ครับ ให้มาเป็นเบาะหนังนะครับที่มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีการปั๊มคำว่า Sport นะครับลงไปที่พนักพิงแบบนี้ด้วยนะครับ และในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับจะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนล้อนะครับต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะใส่ล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการขับขี่นะครับ ไม่มีความเหนื่อยล้านะครับ เนื่องจากพวงมาลัยของ Next Gen Ford ของเราจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายครับ และในรุ่นของ Next Gen Sport ครับจะมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วครับ แสดงในส่วนของระดับน้ำมันเครื่องครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ระดับตำแหน่งเกียร์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับที่มีมาในรุ่นของสปอร์ตทุกรุ่นเลยนะครับ ก็จะสามารถแสดงโหมดการขับขี่ได้ที่หน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนี้ได้ด้วยนะครับ และในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Sport ครับจะมาพร้อมกับหน้าจอกลางนะครับ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth ด้วยนั่นเองครับ และในรุ่นและในส่วนการทำงานของหน้าจอครับจะแบ่งการทำงานเป็น สอง ส่วนครับ ด้านบนครับจะเป็นในส่วนของ Multi Function และด้านล่างจะเป็นในส่วนของการควบคุมแอร์หรือเครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับ มาพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless ไร้สายครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี Type C ด้วยนั่นเองครับ และคันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger ที่เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เราสามารถบิดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น two high ไป four high นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราจะปรับเป็น four low นะครับ ผู้ใช้งานจะต้องเบรกรถและก็เข้าในตำแหน่งของเกียร์ N ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนในส่วนของโหมดการขับขี่ไปที่ four low ได้นั่นเองครับผมโอเคครับ และในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเขามีเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมมาที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี Ford Pass นะครับ ในส่วนของเทคโนโลยี Ford Pass นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองครับ ในส่วนของเทคโนโลยี Ford Pass นี้นะครับจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งใช้งานสตาร์ทตัวรถหรือดับเครื่องยนต์นะครับจากระยะไกลปลดล็อกรถหรือล็อกรถจากระยะไกลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต สาธิตการสตาร์ทแบบระยะไกลให้ดูสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ว่าทำงานได้จริงหรือไม่นะครับ โอเค ไปกันเลย เราเข้ามาที่แอป Ford Pass นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มนี้นะครับผม เพื่อทำการสั่งใช้งานตัวรถนะครับ จากนั้นนะครับเรารอสักครู่นะครับ ระบบก็จะสั่งสตาร์ทงานตัวรถให้เราทันทีนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ จะอยู่ต่างประเทศนะครับ ขอแค่เรามีโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันนั้นได้เองนั่นเองครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ รถของเราสตาร์ทแล้วนะครับ ก็จะมีstatus ขึ้นบริเวณนี้นะครับว่าสตาร์ทรถแล้วนะครับ และในการสั่งสตาร์ทรถหนึ่งครั้งนะครับ จะอยู่ได้ สิบห้า นาทีนะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศก็จะทำงานให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการดับตัวรถกันก็กดที่ปุ่มเดิมครับ ค้างไว้แบบนี้นะครับ จนวงกลมวิ่งนะครับผม โอเคทำการดับรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับหนึ่งการใช้งานที่มีมาในแอป Ford Pass ของเรานั่นเองครับ โอเคครับ เราชมดีไซน์ด้านหน้าตัวรถ ด้านท้ายตัวรถ และด้านข้างตัวรถกันไปแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปพบกับโปรโมชั่น และสิ่งที่น่าสนใจด้านหน้าตัวรถกันต่อ ก่อนจะลากันไปในคลิปคลิปนี้ครับ ไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมดีไซน์ด้านหน้าตัวรถ ด้านท้ายตัวรถ แล้วก็ดีไซน์ภายในห้องโดยสาร และก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Sport ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้นะครับ เป็นรถของพี่กำนันโอนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะนำรถคันนี้นะครับเข้าห้องเคลือบแก้วสีนะครับเพื่อเพิ่มความเงางาม แล้วก็รักษาสีให้ใหม่อยู่เสมอนั่นเองครับ แล้วก็เราจะทำการส่งมอบกันนะครับในวันอังคารนี้นะครับ ซึ่งพี่กำนันโอก็จะบินมารับรถด้วยตัวเองนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับผมโอเคครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ Next-Gen Ford Ranger Next-Gen Ford Raptor หรือ Next-Gen Ford Everest ทุกรุ่นนะครับสามารถทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสัมผัสนะครับหรือว่าทดสอบสมรรถนะของ Next-Gen Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับสามารถเข้ามาทดสอบสมรรถนะได้นะครับที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนนะครับผมเรามีรถทดลองขับให้ทดลองขับแทบทุกรุ่นเลยนะครับผมโอเคครับ ก่อนจากกันไปครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งมอบรถ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้กับพี่กำนันโอกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ